กับสำนวนศรีธนญชัยเนาะก็คือเป็นคนฉลาดแกมโกงนะคือเก่งเนาะแก้ปัญหาเก่งด้วยแต่ว่าฉลาดแกมโกงนะคะ ก็ภาษาอังกฤษไม่มีความหมายตรงตัวนะคะ แต่ว่าแปลได้ตามบริบทดังนี้ค่ะ ก็มี7คำเลยเนาะ cunning sly I'm sorry one cunning two sly three tricky four smart but sneaky five too clever, too clever for one's own good six a clever trickster seven manipulative ก็มีแบบ7คำเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตัวอย่างกันเนาะ next.